สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว คลิปนี้ผมจะมาสอนล็อกอินเข้าระบบและวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับ นี่คือทางเข้าเล่นที่เราสร้างไว้ตอนที่แล้วนะครับ กดเข้าไปได้เลย นี่คือหน้าล็อกอินนะครับ ช่องนี้ใส่ User ของเรา ช่องนี้ใส่รหัสผ่านของเราเลือกภาษาไทย ถ้าจำ User กับรหัสของเราไม่ได้ ก็ไปดูที่แอดมินส่งให้ใน LINE นะครับ ช่องแรกใส่ User ของเรา ช่องที่ 2 ใส่รหัสของเรา เสร็จแล้วกดเข้าระบบ กดปุ่มสีเขียวเพื่อไปต่อ กดโอเค โอเค เราเข้าระบบได้แล้ว ซูมเข้าดู ตรงนี้คือยอดเงินของเรา ให้ไปที่คาสิโน ก็จะเจอกับ SA Game และ Sexy Game SA คือสีดำและ Sexy คือสีชมพู คลิปนี้ผมจะเข้าเล่น Sexy นะครับ กดเข้าไป หน้านี้จะเป็นการโยกเงินเข้าห้องที่เราจะเล่นก่อนนะครับ ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการโยกเข้าเล่น ผมจะเล่น 300 ก็กรอก 300 เสร็จแล้วกดตรงกาโนน จะเห็นว่าเงินที่โยกเข้าจะมาอยู่ช่องล่างนี้นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มใหญ่ๆนี้ได้เลยครับ รอมันโหลดสักครู่ เข้ามาแล้วครับ นี่คือห้องที่จะเล่นนะครับ จะมีห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 3 ห้อง 4 เรียงกันไปจะเล่นห้องไหนก็ได้ครับ ข้างบนจะเห็นยอดเงินของเราที่โยกเข้าเมื่อกี้นะครับ ผมจะเข้าห้องหนึ่งนะครับ กดเข้าไป นี่คือโต๊ะเล่นนะครับ อย่าเพิ่งงง เลือกชิปกลมๆที่ต้องการวางเดิมพันได้เลยครับ จะเลือกกี่บาทก็แล้วแต่เราครับ แล้ววางช่องแดงหรือน้ำเงิน ตัวอย่างผมเลือก 20 บาท วางฝั่งแดง ผมก็ใส่แดงครับ แล้วรอดูผลครับ แต้มฝั่งไหนเยอะกว่าฝั่งนั้นก็จะชนะครับ ผมชนะครับ ฝั่งแดงชนะเราก็ได้เงินครับ จะเห็นว่าแดง 6 แต้ม น้ำเงิน 2 แต้มครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เวลาเล่นตามในกลุ่ม คนนำเล่นจะบอกเราอยู่ครับ ว่าให้เข้าเล่นห้องไหน ให้ลงฝั่งแดงหรือหอน้ำเงิน สงสัยตรงไหนแคปหน้าจอถามคนแนะนำได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ